Of me. I wish I didn't need chasing relentlessly. Still fight, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love insanity.
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ IPC TV ครับรายการที่เด็กอายุ1ขวบก็ดูได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้แอปแอปหนึ่ง ที่เอาไว้โกงหรือว่าโกงเกมอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยกับแอปเจ้านี้นะครับ ก็คือแอปเจ้านี้นะครับเนี่ยที่ผมลากๆอยู่เนี่ย ก็คือชื่อว่าเกม Guardian นะครับ หรือว่าแอป GG นะครับ โอเค แอปนี้นะครับนี่แอปนี้โอเค อย่างแรกนะครับที่คุณจะต้องมีนะครับ เกม Guardian นะครับ root ครับ แอป root ครับ แล้วแต่เครื่องเราจะใช้แบบไหน แต่สำหรับเครื่องผม Android 4.4.2 นะครับ ใช้ King Root นะครับ แล้วก็ root check ครับ แล้วก็เกมนะครับ แล้วแต่คุณจะเป็นเกมจะทำเกมอะไร แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้ทุกเกมหรือเปล่านะ แต่ที่ผมดูเขาว่าเขาทำกันก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ แอปอันนี้ก็ใช้ได้พอได้ ครับ อย่างแรกนะครับให้คุณเข้าไปรูทเครื่องนะครับ ก็คือว่าผมนั้นรูทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ King Root นะครับ ที่ผมเอาไว้รูทเครื่องนะครับ จากนั้นให้คุณเข้าไป เขาเรียกว่าอะไร Allow Allow หรือว่าอะไรเนี่ยแหละนะครับ Allow หรือว่าอะไรเนี่ยแหละนะครับ เนี่ยให้มันเป็น Allow อย่างเงี้ย นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ คุณ Allow เสร็จปุ๊บ โอเค อย่างนั้นก็ถือว่า ผ่านแล้วนะครับ ก็คือยังไง ไม่เข้าใจเหรอ อย่างแรกคุณก็ต้องไป Allow ไอ้นี่ด้วยนะครับ root check เนี่ยนะเดี๋ยวเข้าให้ดูใหม่ root เห็นไหมเนี่ย root check เนี่ย นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอันนี้มั้ง น่าจะใช่ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนเป็น allow นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ เข้าไปเช็ค root ก่อนครับ คุณก็เข้าไปที่ root check นะครับ เช็ค root root check ไอ้ห่าชื่อมันก็โอ้โห จากนั้นคุณกด ตรวจสอบ root นะครับ นี่คือครับ ตรวจสอบ root คุณกดไป โอเค ได้ขึ้น ติ๊กถูกนี้แสดงว่าเครื่องคุณนั้น root ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าขึ้นกากบาทก็ เรียบร้อย ก็ต้อง root ใหม่นะครับ แต่ถ้าคุณ allow แล้วมันไม่น่าได้ มันไม่น่านี่นะ คุณต้อง allow ก่อนนะครับ ถึงคุณจะไปเช็คได้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ คุณ root เสร็จแล้วปุ๊บให้คุณกดไว้ GG ครับ หรือว่าเกม Guardian นะครับตอนแรกเข้ามามันก็จะให้ติดตั้งนะครับ ติดตั้งคุณก็ทำตามเรื่อยๆนะครับ โอเค แต่ถ้าคุณเปิดเข้ามาตอนแรกนะครับ ถ้าแอป GG นี่มันใช้ได้จริงนะครับ ถ้าคุณเปิดเข้ามาปุ๊บ มันจะขึ้นเลยให้ allow ครับ มันจะขึ้น allow กับที่มันนับอ่ะ นั่นแหละนะครับ ให้คุณกด allow พอคุณกด allow เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วให้คุณกดเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชม เริ่มต้นนะครับ จะทำเสียงเบาทำไมโอเคนะครับให้คุณกดเริ่มต้นนะครับ มันก็จะมี ไอเนี่ยนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ไอคอนของนั่นนะครับ นะมันก็ขึ้นมาจะไปไว้ตรงไหนมันก็ได้หรือว่ามันจะดึงมานอกจออะไรจะบ้าหรือเปล่าทำไม่ได้หรอก ให้จะไปสนใจนะครับ จากนั้นให้คุณเข้าไปในเกมนะครับ แล้วแต่คุณจะเข้าเกมอะไร แต่ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรนะครับ แล้วแต่ใจชอบ แต่ผมจะมาทดสอบกับเกม War Survival Online นะครับ หรือว่าที่ผมแคสไปก็ฝากติดตามด้วยถ้าพูดไปแล้วนะครับ โอเค พอคุณเข้ามาตัวเกมเสร็จแล้วคุณกดไปที่แอป GG เลยนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับ ให้เราเลือกโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมที่เราจะให้แอป GG นั้นไปโปรอะนะครับ โอเค เราจะเลือกเป็นเกม War Survival นะครับ เราก็เลือกไปที่ War เสร็จแล้วให้คุณกดกากบาทนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นเกมนะครับ เข้าไปในตัวเกมนะ ตัวเกมนะครับ เข้าไปในตัวเกม แล้วก็เข้าไปในเซิร์ฟอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณจะเล่นเซิร์ฟไหนนะครับ แต่ผมนั้นขอสร้างเซิร์ฟนะครับ โอเค ชื่อ root password root โอเค มันง่ายดายมากครับ การสร้างเซิร์ฟของเรา โอเคนะครับ จากนั้นเราก็รอไปก่อนนะจ๊ะ นี่เมื่อไหร่แม่งจะมาเนี่ย โอเคมาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ โอเค ภาพมันจะไม่ค่อยสวย ผมอาจจะปรับใหม่ให้ก็ได้ มันเป็นนี่เลย จะตัดไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ปรับภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะโปรได้ก็เป็นของนะครับ ที่มันเป็นเลขนะครับ เช่น คุณดูดีๆครับ เลข99ครับโอ้โห99นะมันไม่มีวันลดเลยนะครับโอเคนะมันไม่มีวันลดเลยนะ โอเคนะครับโอเค แล้วถ้าคุณจะโปรนะครับคุณก็ต้องไป ตัดไม้ก่อน นะครับ แป๊บนึงขอเซตปืนใหม่ก่อนโอเคนะครับ ให้คุณไปตัดไม้นะครับ มันเดินช้าจังเลยว่ะ ปิ้งเพิ่มความเร็วเกม War Survival นะครับ เอาสัก2ครับ ดูวิ่งโอ้ยค้าง โอ้ยความเร็วมันสุดยอดมากเลยครับ เนี่ยครับ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับถ้าคุณเล่นกับเพื่อน เพื่อนของคุณนั้นจะไม่เร็วตามแบบคุณนะครับ โอเคมันเร็วมากครับ เอาจะตัดสัก20ต้นนะครับ เราจะต้องมีแบบยังไงอะ ทำยังไงให้เลข ให้เลขนี้มันลดได้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับ โอเคมาอธิบายกันเลยเดี๋ยวปรับไปนี่เป็น1ใหม่ก่อน กดออกกดค้างนะครับถ้าเนี่ยคุณเห็นเลข30ไม้อะ ไม้30อะเห็นไหม30อะนั่นแหละครับ คุณทำไงก็ได้นะครับให้เลขของคุณนั้นมัน ลดลงนะครับ จะคราฟเป็นของก็ได้ นะครับ เช่นนะครับผมจะคราฟเป็นขวานนะครับ อย่างแรกอย่าเพิ่งคราฟนะครับคุณเห็นเลข30ไหมครับ ไม้อ่ะ เอาเลข30นั้นมา คุณเปิดแอป GG นะครับ กดค้นหานะครับ ค้นหานี่เป็นรูปเป็นนี่นะรูปแว่นขยายอ่ะ อันเดียวนะไอฝั่งขวานะค้นหาฝั่งขวานะแว่นขยายฝั่งขวา ไอที่มันมีรูปสงสัยด้วยไม่ต้องครับเอาอันขวาครับ จากนั้นนะครับให้คุณเลือก เลขที่คุณมา30ใช่ไหมอ้าว37อีก นะครับให้คุณ เลือกประเภทนะครับเป็น Word นะครับโอเค แล้วก็เริ่มการค้นหาใหม่ครับ คุณก็รอมันสักแป๊บนึง โอเคนะครับพอคุณค้นหาเสร็จแล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ แล้วคุณจังหวะเนี่ยแหละให้คุณมาทำให้เลขไม้ของคุณ30เนี่ย ให้มันลดลงครับเหลือเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าให้หมดนะ เหลือประมาณหลักสิบอะหลักสิบกำลังดีนะครับ คุณกดไปเลย ปิ้งมันเหลือ16ใช่ไหม เนี่ยเหลือ16ใช่ไหม โอเคพอเหลือ16เสร็จปุ๊บ เหลือ16เสร็จปุ๊บอะไรล่ะ คุณก็เอาเลข16นั้น มาใส่ในแอป GG ครับกดเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรมันจะเด้งเข้าหน้านี่เลยโอเคใส่ไปเลย16แล้วก็ปรับแต่งนะครับ โอเคพอคุณปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับ คุณจะเห็น ขีดๆเนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่เนี่ยมันปิดอยู่เนี่ยนะครับให้คุณกดเข้าไป นะเลือกไปที่แก้ไขเลือกนะครับ แก้ไขเลือกนะครับโอเค นี่แหละคือจำนวนที่คุณจะใส่ แต่ถ้าคุณอยากไม่ให้มันจำกัดเลยนะครับ คุณก็ติ๊กไปที่ FR เนี่ย ฟรี C เลยเนี่ยฟรี C เลยเนี่ยครับ ติ๊กไปเลย นะครับ ติ๊กมันไปนะครับ ให้คุณแล้วตรงนี้ให้คุณใส่เป็นเลขนะครับ มัน ขออภัยด้วยครับ คือเล ใส่ได้แค่9หลักนะครับ โอเค กดใช่ กดกากบาทนะครับ จะมาดูกัน สายเขียวทักมา โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เลข16นะ3 2 1เราจะคราฟเป็นขวานนะครับ ปิ้ง99ครับ โอ้ ทิ้ง99ครับท่านผู้ชม เป็นไงครับ สุดยอดเลยไหม โอเคนะครับ ก็ เยี่ยมไปเลยอ่ะมัน แล้วมันไม่จำกัดด้วยนะ มันไม่จำกัดด้วยนะครับ โอเค เยี่ยมไปเลยนะครับ ไหนๆก็มาขนาดนี้ละผมก็สอนนี่หน่อยดีกว่า วิ่งเร็ววิ่งเร็วนะครับ หรือกออะไรประมาณนี้ครับ ให้คุณกดลูกศรฝั่งขวานะครับ กดไปเลย เยดโดกดไป2นี่ก็เร็วอยู่นะโอ้โหเร็วเปี้ยงดู มันเหมือนมันกอเวลานะครับ มันกอนะครับ มันจะเร็วนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับคนอื่นจะไม่เร็วนะครับ จะมีเราเร็วอยู่คนเดียวนะครับ ถ้ากลับเป็นเหมือนเดิมก็กดไปที่1นะครับ ถ้าเราจะกดออกก็กดค้างไปที่แอป GG นะครับ โอเค แค่นี้เองอ่ะ โอ้โห พี่จะปิดยังไงอ่ะ มันอยู่หน้าจอเนี่ยจะปิดยังไง คุณเอากดออกจากเกมนะครับ โอเค กดออกมาแล้ว ผมลบเกมออกไปแล้ว มันเด้งอย่างนี้ครับ เกมหลุดครับ ถ้าคุณกดออกเนี่ยครับ คุณต้องเข้าใจนะ ถ้าคุณตกลงนี่ครับ แอปมันไอข้างบนนี้มันจะไม่หายนะ ไอแอปตา GG อ่ะ แอปข้างบนเนี่ยมันจะไม่หายนะครับ ถ้าคุณกดตกลง แต่ถ้าคุณกดออกครับมันจะหาย คุณกดออก แค่นี้นะครับ มันก็หายละ แต่ถ้าคุณเผลอไปกดตกลงเนี่ย มันก็ยังคาอยู่อ่ะ คุณก็กดเข้าไปในแอปมันเลยครับ แล้วก็กดออกครับ โอเค มันก็จะออก ถ้าคุณไปกดเริ่มเกม มันก็จะเข้าเกมนะครับ โอเค ผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าใครอยากได้ แอป GG ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ บ๊ายบาย